คือตามหาลูกไม่เจอหลังจากไปทำงานคือลูกหาย
เห็นสาวๆไม่ได้เลย <laughs>
โอ้ยเขาจะไปแล้วค่ะ เนี่ยเขาจะไปหมายถึงว่าเขาจะไปกับคนอื่นหมดตอนนี้เราอยู่ที่ห้องช็อกโกแลต คือเราสามารถกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ สนุกตอนจิ้มนั่นแหละ เฮ้ย <laughs> ก๊อฟเงียบๆ อืม อืม
อ่ะพี่ว่าอธิบายหน่อยเราจะไปไหน
เย้ ตอนนี้เรากำลังจะไป Tree Pot นะคะ เป็นไฮไลท์ของโซเนวาเลย
นี่นะฮะทางไปที่แสนทรหดนวาไม่มาดีแล้ว นี่สลิงยกขึ้นแล้วครับทุก
ขึ้นแล้ว
บ๊ายบาย
คน ดูนี่ดูนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ
วันนี้เรามาดินเนอร์กันที่ The View นะคะ แล้วก็เป็นห้องไวน์ด้วย มีราคาสูงที่สุดเท่าไหร่คะ
โอ้แปดมือ
สูงสุดขวดละ แปดหมื่น บาท
มาเร็วภู อร่อยไหม <laughs> นี่ครับเราก็มาดูทางเข้ากันนะฮะทางเข้าโอ้โหลำบากมาก
ธรรมชาติสุดๆ สัตว์ตัวแรกในเกาะ
ให้เสิร์ฟเป็นเซอร์ไพรส์หรือว่าอยากรู้ว่าคอร์ดอาหารมีอะไรบ้าง
เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะ
ได้
ไม่มีแมงป่องตะขาบอะไรไม่มีนะโอเค อร่อยเนาะ
อืม อืม อร่อย
มะพร้าวอร่อยไหม
มากมากมาก
อ่าวันนี้เรามีภารกิจอะไรบ้างครับวาวครับ
เรามีภารกิจสำคัญมากๆก็คือนอน
อืมนอนเยอะแล้ววันนี้
บอกแล้วว่าไม่ได้มาเที่ยวนะ ดูหน้าคนที่แบบตั้งใจทำงานก่อน
นี่ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินไปดูงานนะครับดูสถานที่นี่คือทางเข้าที่ต้องบอกได้เลยว่า
ดูสถานที่
adventure มาก
มี
มีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่สามารถไปนั่งทานข้าวกลางวันได้ถ่ายรูปเล่นได้
One hour later.
คือตามหาลูกไม่เจอ หลังจากไปทำงานคือลูกหาย มาอยู่ที่คิดขับนั่นเองนะคะ
ไปดูกันว่าเป็นยังไง
อุ้ยเย็น
เห็นสาวๆไม่ได้เลย เห็นสาวๆไม่ได้เลย
Piggy, piggy back, won't you take me? Piggy back, won't you? Piggy, piggy back, won't you take me? Piggy back, won't you? Piggy, piggy back, won't you take me? Piggy back, won't you? Piggy, piggy back, won't you take me? Piggy back, back, won't you piggy me back, won't you?
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย
หนูชอบเที่ยวไหมลูก
เพราะฉะนั้นคนอาจจะสั่งเมนูไว้ให้ทาง
ไอ้
ล่วงหน้าเขาจะได้จัดเตรียมอาหาร
นวาชอบไหมลูก
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเริ่มได้ประมาณสี่
มาหาป๊าเลยลูกมา มาเร็ว
มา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  ชอบเหรอชอบชอบอ่ะเนี่ยเขาชอบอ่ะอย่างนี้ต้องซื้อแล้วไหมเนี่ยใครจะไปไหนอ่ะ ใครไปไหนอ่ะ ไม่ส่งเสียงเลยส่งเสียง
คือมี ติดแล้วติดติดติด
อ๋อติด ตามตามเหรอตามพี่สาว ไหนบ้านเขาอยู่หลังนี้เหรอคะ
The fastest colors in the world are red and green. And I'm so lucky 'cause my carpet's just the same. I pack my backpack and my coat, sunglasses too. We're getting ready, going flying, it's what we do.
นวาลูก คนดูแลหนูไปไหนครับลูก คนดูแลหนูไปไหนดู
เล่นกัน
เล่นกันเป็นเด็กเลยฮะ มาให้มาดูแลนวากันฮะนวาลูกนวาครับ เย้
งง
How old?
Eight months.
Eight months. Wow. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Never? Never?
นาวา yes.
Never.
นาวา
Never.
โอ้ want to go เขาจะไปแล้วค่ะหมายถึงว่าเขาจะไปกับคนอื่นหมดแล้ว
So cute, huh? Look at your teeth, huh?
Show your teeth.
Yeah. You're so cute. You're so cute. Yes. You're so cute.
One hour later.
อ๋อน่ารัก
So cute. You try picking her up, she's very heavy. Oh, she's about twenty-six kilos.
Twenty-six?
twenty-six, twenty-six.
She just eight kilo. Oh my god ร้อนมากมาตากแอร์ <laughs> ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ห้องช็อกโกแลต เมื่อกี้นะคะ เราเพิ่งจะสั่งไอติมเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนกินช็อกโกแลต เดี๋ยวว่าจะกินแทนทุกคนเองดีไหม คือเราสามารถกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ ได้ไม่อั้นจนถึงห้าทุ่มไหม
ห้าทุ่มเวลาโซเนวา
เวลาโซเนวาก็คือแบบที่นี่เขาจะเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เปรียบเสมือนสี่ทุ่มที่นู่นนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตเขาทำเองเป็น homemade นะคะ นี่มีฟองดู เราจะจิ้มให้ทุกคนดู นี่นะคะ ก็คือเราสามารถจิ้มแบบนี้เลย ตึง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 โห สนุกตอนจิ้มนี่แหละ เอ้ย ก๊อฟเงียบๆ เปล่าไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวทำไมมันเหลืออันเดียว แย่แล้ว ไม่มีใครเห็นหรอ อืมอืม ช็อกโกแลตเขาดีมาก
อร่อยมากไหม
อร่อย
อันนี้
ฟอเรโร่ มีช็อกโกแลตเห็ดด้วย นูเทลล่า peanut butter
ไปหมดเลย
เอามาให้หมดเลยโอ้ยมากะลองก็เด็ดนะคะ อุ้ยอันนี้ขนมที่เราชอบกินตอนเด็กๆ มีอะไรอีกอ่ะ
ความฟิน
โอเคเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอ้วนเกินไป เทรนเนอร์ว่าตอนนี้อ้วนหรือยัง
เออช่างมันเถอะ
ก็ไม่ ช่างมันเถอะเนาะ เออไอติม station ก็สามารถกินได้ไม่อั้นเหมือนกันนะคะ เงาเงาก็มากิน กินเล่นนอนอยู่อย่างนั้นแหละที่เนี่ย
อ่ะพี่ว่าอธิบายหน่อยเราจะ
ไปก็ไป
เย้ตอนนี้เรากำลังจะไป
ไปไหน
Tripod นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของโซเนวาเลย
อะไรใช่
ซึ่งตรงนี้นะฮะเป็นบริเวณที่พนักงานจะต้องปีนขึ้นไปเพื่อส่งของไป
อ่ะพี่หนึ่งสาธิตครับ
ระวังนะคุณหนึ่งก็คือพนักงานเราจะปีนตรงนี้แล้วก็เนี่ยค่ะคือเส้น zipline ที่จะใช้ในการเสิร์ฟอาหาร
อ๋อ
ฮะ
เขาจะโหนสลิงไป
ในการเสิร์ฟอาหารใช่เขาจะโหนสลิง
โอ้ย
ไม่มีchannel YouTube ไหนพาคนดูทางไปแน่นอน เขาจะมักจะพาไปดูตอนที่ถึงแล้ว
อันนี้ระวังนะคะ
ภายใต้ความสวยงามนั้น
ดีนะไม่เอานะว่ามา
ใช่
นี่นะฮะทางไปที่แสนทรหดนวาไม่มาดีแล้ว
เหมือนเดินป่าเลยอะ
ใช่ก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่มาสำรวจเส้นทางก่อน
เย้
นี่ตอนนี้มาถึงที่ต้องเดินเข้าแล้วนะฮะซึ่ง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากตรงนี้ก็คือเราจะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะดึงเราขึ้นไปข้างบนนะครับ มาไปด้วยข้างบนด้วยกันครับไป
Enjoy นะคะแล้วเดี๋ยวช่างภาพตาม
นี่สลิงยกขึ้นแล้วครับทุก
บ๊าย
นะ
คน
บาย
ดูนี่ดูนี่นี่นะครับค่อยๆยกขึ้น อ่าน่ากลัวเหมือนกันนะขึ้นไปดูข้างบนครับโอ้โหนี่ฮะเรากำลังแพนขึ้นไปข้างบน
โอ
เรากำลังขึ้นไปด้วยสลิงนะครับค่อยๆวิวด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูนะฮะระหว่างที่ขึ้นไปก็จะได้เห็นแบบนี้เราอยากให้ช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่พาทุกคนมาดูพร้อมๆกันเลยเพราะฉะนั้นอ่ะแพลนไปยาวๆว่าระหว่างขึ้นไปมันยาวแค่ไหนนะครับ
้
อ่าค้างไว้เลยฮะโอ้โห อยากให้ผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าในขณะที่ขึ้นเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงนะฮะก็คิดว่าทุกคนก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันนะครับ
อุ้ย
โอ้โหดูฮะ
สวย
ยินดีต้อนรับสู่ Teapot Dining นะครับ ผมชื่อโก้นะครับ มีหน้าที่ดูแลในวันนี้ครับ
เป็นคนเสิร์ฟอาหารด้วยเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าที่เดี๋ยวเราเสิร์ฟเองได้ไหมเราจะได้สลิง <laughs> เย้ตอนนี้เราอ้ยู่ที่
เย ทรีพอตเย้ตอนนี้เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ทีพอร์ต ใช่แล้วก็อากาศดีมากเลยแต่ก็แบบร้อนเนาะแต่ถ้าหากแบบเป็นช่วงหน้าหนาวนะคงจะแบบลมดีเลยนะพี่เนาะ
ฟิน ใช่แต่เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่คนต่างชาติชอบเพราะเขาชอบร้อนๆเขาเขาเจอเขาเจอความเย็นมาทั้งชีวิต
ร้อน แต่เราชินแล้ว ใช่นะคะเราโชคดีมากๆที่แบบฝนไม่ตกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูสภาพอากาศด้วย
ใช่ ใช
แต่แบบอ่ย่างที่บอกนะว่าแบบว่าทางเดินเมื่อกี้แบบเหนื่อยทรหดมานิดนึงนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วการที่เราจะได้เห็นอะไรสวยๆเนี่ยเราก็ต้องผ่านจุดลำบากก่อนเสมอ่
ทรหดมาก ใช
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คมอีกแล้ว
นะตอนนี้ก็เรากำลังอันนี้คือเป็นเหมือนกับอาหาร welcome ที่ที่แบบว่าเขาเตรียมเอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวมันจะมีอาหารที่เราสั่งเอาไว้ของเราแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโหนสลิงมาส่งทางนี้
อาหาร welcome ใช่ พี่ที่โหนสลิงเขาบอกว่าเขากลัวความสูง
อ้าวแบบโอ้โห
แต่งงๆมากมาทำงานตรงนี้นะคะก็คือแบบทุ่มเทมากนะได้บอกพี่เขาสู้ๆ
เออ ก๊อฟก๊อฟอย่าก๊อฟก๊อฟอย่ายกเยอะก๊อฟ
<laughs>
เพราะว่าเสียวอยู่
โอเค
นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภาพโดรนด้วยเนาะนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีภาพโดรนมาถ่ายนะครับก็สำหรับใครก็ตามที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะอยากได้ภาพโดรนก็ประมาณ
ใช่ค่ะ
ห้าพัน บาทนะฮะ
เราก็เอาให้คุ้มเลยนะ
นะโอเคเดี๋ยวเรารอดูว่าพี่เขาจะโหนสลิงมายังไงนะแล้วเดี๋ยวนี้เราดูว่าเราสั่งอะไรกินกันรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารีวิวให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาดูเนาะ
ใช่
ครับผม ว้าวมาแล้วเย่ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับอาหารนะครับ
นี่น่ากินมากครับกินธรรมดาไม่ได้ต้องกินบนต้นไม้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็กินอยู่ที่บ้านได้แต่กินบนนี้ก็คือรสชาติรู้สึกไม่เหมือนกัน
ไม่หรอกอันนี้เป็นประสบการณ์
เป็น experience
ผู้กลัวความสูง
สวัสดีครับ <laughs> ใช่ครับ
กลัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับกลัวตอนแรกกลัวความสูง
ทำไมกล้ากล้า
อันนี้ทำจนชินไปแล้วครับ แต่ว่าตอนแรกก็ขาสั่นอยู่เหมือนกันครับ
หรอ
ใช่ครับ <chuckles> ตอนนี้โอเคแล้วครับ
ตอนนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้ก็เฉย ๆ แล้วครับ
เฉยๆแล้ว
ใช่เพราะว่าทำหลายรอบมากแล้วครับ
เป็นปียังคะ
เป็นปีแล้วครับ ทำที่นี่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
นี่เรามาถึงแล้วนะครับที่ The View เป็นร้านอาหารหนึ่งในร้านอาหารที่อยู่ที่โรงแรม Soneva Kiri นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากๆเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ
ใช่เป็นเหมือนเขาตั้งใจไว้แล้วว่าสร้างตรงนี้เพื่อให้ทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ก็ไปดูกันว่าร้านอาหารที่แบบวิวที่นี่เป็นวิว sunset เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วตอนนี้หลังจากที่ตรงนี้เราจะมีไปดู
อืม South Beach โอเค let's go ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราจะให้พา partner นะคะมารับประทานอาหารที่นี่มาดูพระอาทิตย์ตกเหมาทั้งร้านอาหารก็คือเราเหมาโรงแรมอยู่แล้วก็เหมาเหมาทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเราก็วางแผนว่าเรา schedule ของ partner เราจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาลองก่อนนะคะอ๋อเขาให้เราถอดรองเท้าด้วยอ่ะเขาอ่าสวยมาก
ใช่ค่ะเราจะนั่งทานอาหารตรงนู้นแต่จริงๆของเราเราเราไม่
<laughs>
เย้ ตอนนี้เราถึง South Beach นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เป็นทะเลที่สวยที่สุดของ Soneva Kiri ซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับทรายจะค่อนข้างละเอียดมากกว่าตรง Down to Earth นะฮะเป็นร้านอาหารที่เราจะตั้งใจไปจัดให้ partner แต่ด้วยความที่ตรงนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วพอขนาดใหญ่เกินเนี่ยเวลาเราจัดงานมันอาจจะแบบใหญ่เกินไปนะแต่โอเควันนี้ผมก็เลยอยากพาทุกคนที่ดูรายการ Crazyus เนี่ยมาดูนะบริเวณนี้ว่าความสวยของตรงนี้นะสวยมากทรายก็จะละเอียดทรายเป็นสีขาวแล้วก็ตรงนี้นะก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไม่มีมอเตอร์อย่างพวกเรือใบคายักแต่ที่นี่จะไม่มีเจ็ตสกีเพราะว่าเป็นข้อห้ามของเกาะกูดเขานะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมีมอเตอร์เช่นแบบพวกเรือสกีน้ำที่แบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
เครื่องที่เราจับไปแล้วเครื่องก็พาไปในใต้น้ำ
จับไปแล้วก็ไปเออนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทำกิจกรรมทางน้ำของที่ Soneva Kiri และอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะฮะสวยมากนะสวยมากจริงๆก็ใครที่อยากมาที่นี่ก็แนะนำให้มาที่ South Beach ที่ Soneva Kiri นะครับ
นาวา
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งไปเล่นอะไรกันเสร็จแล้ว เราก็จะมาดินเนอร์กันนะคะ วันนี้เรามาดินเนอร์กันที่ The View นะคะ ซึ่งเดิมมันก็คือจะเห็นพระอาทิตย์ตกแต่ตกไปแล้ว แล้วก็เป็นห้องไวน์ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูกัน สวยมากที่เขาจัดโต๊ะให้ดูใครนั่งตรงนั้นอยู่ อะติ๊ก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 ยิ้ม
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอ้โห
เป็นไวน์ใครที่แบบชอบกินไวน์เขาก็คงจะมีความสุขมากใช่ไหมเราจะพาลงไปดูห้องไวน์ก่อนอย่างแรก
เดินระวังนะคะ ก็คือเราดีไซน์เหมือนเป็นถ้ำเก็บ
ชอบ
อ
ไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื
ช่างเก็บไวน์โอ้ยเย็น
ม
ใช่เราจะควบคุมอุณหภูมินิดนึง
โอ้
ว้าว
โอ้ยดีมากเลย มีราคาสูงที่สุดเท่าไหร่คะ
โอ้แปดมือ
สูงสุดขวดละ แปดหมื่น บาท โห ถ้าป๊าป๊าพี่หนึ่งมานี่มีความสุขเลยป๊าป๊านั่งกินตรงนี้แน่นอน
เลิศเลยนะ เออ
ถ้าตรงนี้คือวายมาโดดแล้ว
ป๊าป๊าชอบมาก พี่ภูลงไปเล่นไหม
นี่นะครับและวาววาว
อะไรอ่ะ
โชว์นี่หน่อย
อุ้ยอ่ะ นี่แพงสุด แปดหมื่น บาท ดูดู เราจะเห็นข้างบนซึ่งเป็นโต๊ะทำเป็นโต๊ะเหรอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือโต๊ะที่เรานั่งทานอาหาร
นาวา
เอ้นาวามาแล้วนาวาค่ะเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ย
ไอ้แจ๊เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดีนะเก็บของ
ตึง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 ชิงตึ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 ง
มาแล้วอ่ะ
อ่า
อร่อยเนาะ
ดี อืมตอนนั้นอยากกิน ต้องป้อนนมนะว่าอร่อยมาก
คิงคอนมากินะคะ
น่ากิน
ตัวนี้ก็จะเป็น marinade black cod นะคะ จะ smoke ด้วยไม้เชอรี่นะคะ จะเป็นไซเกมิโซะซอสค่ะ เป็นซอสญี่ปุ่นค่ะ
มาเร็วพู อร่อยไหม <laughs> น้ำลายไหลเลยเหรอ น้ำลายไหลเลยเหรอ
อร่อยนะ อร่อยมากอันเนี้ยอร่อยสุดเลย
ใครอ่ะอร่อยไหมพู ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ
เอามา
ชอบไหมคะเตเต้เตเต้เตเตเต เอ้
<laughs>
กินได้แล้วใช่ไหมคะ กินเสร็จแล้วก็จะอารมณ์ดีแบบนี้เหรอคะ
อย่าตีกันนวมอยู่ห้องฟิตเนส
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์ กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ